ค่ะสวัสดีค่ะเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดู งานฝีมืองานชุดไม้ไผ่เฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็จะเป็น ชุดนั่ง แบบ3ชิ้นนะคะ ชุดนั่งคู่ แบบมีพนักพิงนะคะ น่ารักกิ๊บเก๋มากเลยทีเดียวนะคะ สามารถนั่งพิงเอนหลังได้สบายๆเลยนะคะ ไม้ไผ่เป็นวัสดุที่ หาจากธรรมชาตินะคะ เป็นวัสดุจากธรรมชาติ น่ารักมากเลยทีเดียวนะคะ ไว้นั่ง รับลมเย็นๆหน้าบ้านระเบียง หรือสวนหย่อมหน้าบ้านตามไร่นาสวน หรือจะพกติดท้ายรถเวลาไปเที่ยวปิกนิก ก็ยังได้เลยนะคะ เป็นไซส์ขนาด มินิพอจะ ติดท้ายรถไปได้ทุกที่เลยนะคะ ไปนั่งจิบน้ำชากาแฟ ชิลๆน่ารักน่ารักเลยนะคะ ส่วนความกว้างยาว เดี๋ยวเราจะลงไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ และราคา แล้วก็เบอร์โทรทางร้านด้วยนะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมทางช่องของเรานะคะ ก็ ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ